สวัสดีครับ อยู่กับผม MALEN Excavator นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้ามารับชมเจ้า KOMATSU นะครับ พี ซี สองร้อยสิบ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับ ตัวล่าสุดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ชั่วโมงนะครับ เป็นเอ่อ หกสูบเทอร์โบ common rail นะครับ บุงกีหนึ่งคิวนะครับ อ่า เป็นบุงกีห้าฟันนะครับ บุงกีหกฟัน เอ่อ ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ บุงกี้ติดรถมาเป็นหกวันนะครับ แต่ทีนี้เปลี่ยนเป็นห้าฟัน เพราะว่างานที่ทำอยู่ไม่เหมาะกับหกฟันนะครับ งานเจาะดินแข็งงานงัดปูนนะครับ งาน วางท่อทั่วไปงานหลวงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นห้าฟันแทนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำงานนะครับ เป็นการรื้อคันเก่า ปั้นคันใหม่ เพื่อที่จะเสริมไหล่ทางให้รถสัญจรได้ง่ายขึ้นนะครับ เริ่มแรกแล้วที่คุยกันนะครับ ตอนเช้าก็จะให้เอาดินออกใส่ดำนะ แต่ทีนี้ คุยไปคุยมาเถ้าแก่ก็เห็นมุมมองว่าจะเสริมไหล่ทางให้ที่วัด ให้กว้างขึ้นก็เลยไม่เอาออกครับ แล้วก็ดินที่เราตักจากวัดมาก็จะเอา ช่วงหน้าแล้งนะครับ จะวิ่งเอาดำมาใส่คืนให้ที่วัดนะครับ ก็เหมือนทำบุญนะครับ ให้ประชาชนที่สัญจรได้ง่ายขึ้น เวลารถสวนกันอ่ะ อย่าง อย่างถนนเก่าที่ผมยืนอยู่นะครับ สามเมตร ประมาณ สามเมตรนิดๆนะครับ ก็ไม่สามารถจะสวนกันได้ ต้องหลบกัน ยาวนะครับ ทีนี้เวลา ทำแบบนี้แล้ว เวลารถสวนกันได้นะ เวลาดินแห้งแล้วก็ วิ่งกันได้สบายนะครับ สบายมากขึ้น สะดวกสบายนะครับ วันนี้ให้น้องชาย น้อง น้องวีเป็นตากล้องให้หนึ่งวัน ผมก็ขับเองนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือนะครับ ผมไม่ได้จี๊ดจ๊าดนะครับ ก็พอทำได้นะครับ แต่ไม่ได้เก่งมาก เคย เคย ผมเคยไปดู เอ่อ พี่ๆเขาทำนะครับ คือเนี้ยบนะครับ ทำงานเนี้ยบแล้วก็ไวด้วย แต่อย่างกับผมนี่คือ ต่างกันนะครับ ก็เหมือนคนหัดทำใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้เป็นงานอะไรเยอะ ก็คือ เอ่อ ทำไป ดูไปนะครับว่าต้องทำยังไงให้ดู ดูดีแล้วก็ไว จริงๆผมทำงานช้านะครับ เป็นคนที่ทำงานช้ามาก ใจเย็นเกินไป ทำงานก็ไม่รีบร้อน แต่ก็ทำแล้วไม่ได้มาแก้ ที่หลังนะครับ แต่ก็ทำช้าแหละ ยอมรับว่าตัวเองทำช้ามาก แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เนียบมากด้วยแหละครับ เหมือนเหมือนยังไม่ได้นั่นนะครับ คือประสบการณ์น้อยต้องยอมรับอย่างนี้เลยครับ แต่ก็ทำพอทำได้ครับเฉพาะงานตัวเองก็ทำได้ครับ แต่จะให้ไปทำงานที่อื่นที่เราไม่เคยทำอะทำไม่ได้แน่นอน ต้องต้องแบบศึกษาก่อนถึงจะวันสองวันเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยถ้าผมไม่เคยทำเลยทำยากครับ แต่งานเฉพาะงานตัวเองอย่างงานวางท่องานขุดเข็มงานปรับดินปรับอะไรนิดหน่อยก็คือเป็นงานของตัวเองทุกวันเราก็ทำได้อยู่แล้วแต่ทีนี้เวลาเราย้ายไปที่อื่นสมมุติว่าผมเป็นเถ้าแก่ผมนะอยู่ที่อื่นยังงานเอ่อที่เขาลงเละๆมากงานบ่อดินงานบ่อทรายผมไม่เคยอยู่ก็คงจะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่งานขุดสระเอ่อกักเก็บน้ำอย่างพี่บอยครับพี่บอย Excavator นะครับก็โอ้ผมทำได้ขนาดนั้นไม่รู้จะดีใจขนาดไหนนะครับแต่คือคงอีกห่างไกลนะครับ <laughs> ใกล้ๆนี่ไม่ใช่แล้วต้องไกลๆเลยนะครับเพราะเราไม่ได้เจองานแบบพี่เขา <laughs> คืออยากถ้ามีเวลาอยากจะไปหาเหมือนกันนะครับแต่เวลาก็อย่างว่าผมเป็นมีภาระเยอะแยะก็ไม่มีเวลาไปหานะครับจริงๆอยากไปหาพี่เขามากอะครับเป็น เอฟ ซี นานแล้วติดตามนานแล้วครับอยากไปเห็นสักครั้งหนึ่งที่พี่บอยนะครับได้ขุดสระให้ท่านผู้ชมได้รับชมผมก็อยากดูเหมือนสดๆเหมือนกันนะครับดูในมือถือไม่สะใจเท่าเท่าที่ดูเอ่อเห็นกับตานะครับ อะฮะประมาณนี้นะครับวันนี้ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวต้องขอขอบคุณสำหรับท่านใดเข้ามารับชมคลิปเอ่อจนจบนะครับสวัสดีครับ